จังหวัดลำพูน สถานีตำรวจภูธรแม่ทา จังหวัดลำพูน หนุ่มตกงานขนยาเสพติด ฝ่าด่านแม่ทา เจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ตามสกัดทันควันพบซุกยาบ้ากว่า เก้าหมื่นเก้าพัน เม็ด โดยการอำนวยการของพลตำรวจตรีบุญยวัฒน์เกิดกล่ำ ผู้บังคับการภูธรจังหวัดลำพูน พันตำรวจเอกพัชรพล วงศ์รจิต รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดลำพูน พันตำรวจเอกนิรันดร์ อินผูก ผู้กำกับสภ.แม่ทา ได้สั่งการให้ด่านตรวจยาเสพติดแม่ทา จังหวัดลำพูนคุมเข้มอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งยาเสพติดคอยเฝ้าตรวจ ป้องกันสกัดกั้น นำยานพาหนะที่ต้องสงสัยจนนำไปสู่การจับกุมยาเสพติดณจุดตรวจด่านยาเสพติดถาวรแม่ทา สภ.แม่ทา จังหวัดลำพูน เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ทา ได้ร่วมกันตั้งด่านเพื่อสกัดกั้นยาเสพติดบนถนนหมายเลข สิบเอ็ด ถนนเชียงใหม่ลำปาง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลทำศพเศร้า อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที พบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซิตี้สีฟ้า แล่นเข้ามาในด่านตรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเรียกหยุดเพื่อขอตรวจสอบรถคันดังกล่าว แต่รถคันดังกล่าวไม่หยุดและได้หลบหนีมุ่งหน้าไปทางจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขับรถติดตามไปประมาณ สิบ กิโลเมตร จนกระทั่งรถคันดังกล่าวได้เกิดเสียหลักชนกับรถของประชาชนที่สัญจร จนไม่สามารถ ขับรถต่อไปได้ เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบพบ นายธวัชชัย อายุ สี่สิบสอง ปีเป็นผู้ขับรถยนต์คันดังกล่าว และมีนางสาววิมลสิริ อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นผู้โดยสาร ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานหน่วยรถพยาบาล แม่ทามารับตัวเพื่อไปรักษา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขออนุญาตตรวจค้นพบของกลาง ยาบ้าประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เม็ด อยู่ในรถยนต์เก๋งคันดังกล่าว จากการสอบถามนายทัตพล ให้การว่ารับจ้างขนยาเสพติดมาจากหมู่บ้านห้วยลึก อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้ค่าจ้างประมาณ หนึ่งแสน บาทเพื่อนำส่งให้กับลูกค้าในจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจแม่ทาจึงได้ แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนได้กำชับ เน้นย้ำให้ทุกด่านตรวจในจังหวัดลำพูนดำเนินการกวดขัน เข้มข้นต่อไป ในการกวดกวาดล้างยาเสพติดอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ยุทธการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดลำพูนตามนโยบายของรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยืนยันว่าด่านตรวจยาเสพติดทุกๆด่านในจังหวัดลำพูนมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ได้มีการปรับแผนและวางมาตรการในการกวาดล้างยาเสพติดอยู่เสมอ โดยใช้ระบบกล้อง เอ ไอ และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีประสบการณ์ผ่านการฝึกฝนอยู่ปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะคอยตรวจตราอย่างเข้มข้นต่อไป ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน หากพบผู้กระทำผิด หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด จะดำเนินการตามการขั้นตอนของกฎหมาย สามารถแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิดได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือแจ้งสถานีตำรวจในท้องที่ที่พบการกระทำผิด รุ่งนิรันดร์ภาพข่าวจังหวัดลำพูน พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด